สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคนนะจ้านี่ก็ อ้นกลับมาต้มต้มข้าวแล้วแล้วอ้นก็มาปั่นพี่น้อง สิป้อนข้าวลูกเลยปั่นละเอียดเลยพี่น้องเลย สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะมาป้อนข้าวออโต้ ว้ายโทรถามป้าเพิ่นละพี่น้องป้าเพิ่นว่า ให้อันละก่อนพี่น้องให้อัน บดละเอียดก่อน ใส่เกลือนิดนึง บดละเอียดละอ้นปั่นเลยพี่น้องเลยปั่นแบบมันมีน้ำตรงหลวงตรงเหลี่ยงนะ ให้ลูกกินก่อนใส่เกลือนิดนึง เพราะว่าช่วงระยะนี้เพิ่นยังเจ็บท้องต้องให้เพิ่นกินแต่ ข้าวไปก่อนพี่น้องอย่าฟ้าวอันใส่ผักใส่ซีนใส่หยังป่นหั้นนะ ให้เพิ่น ดีก่อนพี่น้อง มากินลูก ละเอียดคักเลย บ่มีรสชาติเลยพี่น้องเอ้ย บางคนมันก็บอกให้อ้นหา เอาน้ำข้าวให้ลูกกินเนาะพี่น้องเนาะบางคนนะ อ้นปนทั้งข้าวทั้งหยังเลย ถ้ากินหมดนี่ก็ถือว่าเก่งหลายออโต้เขา ป้อนข้าวให้เบิ่งแน่เพิ่นว่า เปื้อนหมดละ และป้อนข้าวพี่น้องมัน ป้อนข้าวกับป้อนข้าวละล่านี่นะพี่น้องเอ้ยต้มข้าวละล่าเนี่ย ต้มใส่น้ำดื่มแล้วก็ใส่เกลือหน่อยนึงตอนเราต้มมันนะพี่น้องเอ้ย ต้มแล้วอ้นก็มาบดไปนี่นะ ให้ลูกกิน มาเห็ดลูกบอลคุณมานั่งพี่ลูก บาดีปะลุงเลย บอเต้กับบ่สบายพี่น้องเอ้ยไข้ออก
สบายกับป่าลุง
ไข้บอเต้กะไข้แต่เมื่อคืนนี่อ้นเอายาให้กินแล้ว เอายาให้กินแล้วอ้นก็ไปเฮ็ดอบไก่สู่เอื้อยกินเมื่อคืนนี่ กินแล้วก็มามามาแล้วเอายาให้ผัวกินอีกเมื่อคืนนี่ หลังจากมาแต่เฮือนเอื้อยค่ะ แต่มึงบ่ลงยังไข้อยู่พี่น้องพังเบิ่งถึงมื้อนี้ กินยายังบ่ลงมื้อนี้จะเอาไปหาหมอแล้วบ่เต้พี่น้องย่านว่า เพิ่นไข้งูไข้หยังอะนะเพิ่นมาแต่ปูแต่ป่าไปเฮ็ดเวียกแต่ป่ามาเนาะ นี่ได้บ่ทันใจอันนี้บ่ทันใจ อืม ยันลูกเด้อ อ้าวต้องสิหมดอะไรเก่งขนาดเลย เก่งอะไรเนี่ย ข้าวซิแลกก็บ่ได้ให้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเป็นข้าวเก่า เป็นข้าวมดข้นอะไรล่ะ
ให้อ้ายเพิ่นกินอ้ายเพิ่นก็ยังบ่อยากพี่น้องเอ้ย
ช่วงย้ายไปหาจิ้มมือเบิด สินาทุ่ง สินาทุ่งที่หัว
เอามาให้แม่อีกไว้เข่าเอามาเอามาหมดเลย
มันหมดตัวแค่แม่มันมาถักแม่
เอามาลูกหมดเลย อือ
เอ้า
อือมา
ตัว
หมดแล้วนี่ คือบ่เห็นต้มข้าวคือบ่เห็นป้อนข้าวลูกให้เบิ่งแน่ เอฟ ซี เพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย ปั่นบดให้ละเอียดนะคะ
จะเอาไปแม่จะเสียเอาอะไรแม่ แม่ อย่าปั่นจะเอาไปแม่จะเสียเอาไปเลย
แม่สิเทใส่กล่องให้เด้อเทใส่กล่องเทใส่กระลับไว้ลูก
อันนั้นอะไร
หือ
ไม่ต้องเอาออกเจ้าเสียเอาออกเลยมันมันมีย่างอ่ะมันเด็ มันมีย่างอ่ะมันเสียเอาออกเลยแม่ ใช่ยังเอาออก ก็ดึง
หมดผู้หนึ่งแล้วกับผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยอ้นก็ได้ เรากินยาบ่เซาเราเอาไปหาหมอบ่เต เอายาให้กินแล้วเมื่อคืนยังบ่ลงเลย ยันยาบ่ถือกับพยาธิ ยายาดีไข้หวัดเอาให้กินพี่น้องมันหักบ่ลง เราคือบ่ได้เป็นหวัดเรา ยันไข้เลือดนอกเลือดเหนียวไข้ไข้งอกไข้งู
จุ่มน้ำเหรอ
ป้อนข้าวลูกแล้วเราเฮ็ดกินให้อ้ายต่อได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ เอาใส่รถเข็นเอาบ่เต้เรากินยานอนพักผ่อนแล้ว เอานี่ เดี๋ยวลายเติบแล้วนี่พี่น้องเอ้ยกินนะ กินกินลูกอิ่มแล้วบ่จักนะ อิ่มแล้วโอ้ย อิ่มแล้วอิ่มแล้วเอามาบ่วงนะบอล
ตัวเธอก็เสียงอย่างนี้แม่
ตีนตีนน้องเตะเอาไปล้างเอาไว้เอาไปล้าง เสียบน้ำพ่อนี่ยังไงนะ
ว่าเสียเนี่ย น้องหนึ่งอยากทำ โอ้ยมันเหนื่อยน้อง น้ำพุดมันน้ำพุด
มันมันแบบมันแบบแล้วแห้งอะไรได้พี่น้องเว้ยอ้นปั่นเอาใส่นมให้ลูกดูดตัวลูกดูดบ่
โอ้ใช่ไหมเอามาตรงนู้น
ลูกบ่
และเอามาตรงนู้น ปี ปีจูปีจูตาปีจูตาปีจูตาปี
อิ่มแล้วอิ่มแล้วมาพอแล้วจ้ะพอแล้ว
พวกเขาจะไม่ได้ไปบ้าง ลุงอยากจะไม่ได้กินก็ต้องไปแล้ว มาละ
แมวให้กินเมื่อกี้ เพิ่นก็กินนะ
ยังไง
กินแล้วก็กินบ่หมด
มันพุ่งร้ายพูดนะ
แม่สิส่งให้อยู่ดอก กินมันหมดเสียดายพี่น้อง
พุ่งแล้ว สามบ่วงไม่ได้
ป้อนข้าวออโต้แล้วก็เฮ็ดกินต่อพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่บ่เต้เอายาให้กินแล้วออโต้ก็ได้ยังกินยาของหมอนะพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ปะนะเพราะว่าตอนสิออกโรงหมอมาก็แพทย์หมอเพิ่นจัดยาให้ อึ๊บ อึ๊บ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  เอ้า กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาลงไปหาเจ้าขาอันตันอันตันอันตัน กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาลงไปหาเจ้าขาอันตันอันตันอันตัน โอ้ยกินข้าวแล้วได้นี่ได้นี่ได้นี่ ปลาลุงเอ้ยเอาพี่น้องไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้อดนะ ข้าวที่มันปั่นเลือนนี่มันยังอ้นสิเทใส่กล่องไว้เวลาสิป้อนลูกมะนาวเฮาเอามาอุ่นพี่น้องใส่ช่องฟิตไว้เนาะบัดลูกสิกินก็เอามาอุ่นให้ลูกกินพี่น้องเอ้ยลาไปก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย